ลูก50 บาทนะครับคุณผู้ชมทุเรียนน้องพีอาร์ตลาดหัวถนนเทพารักษ์บางพลีนะครับคุณผู้ชม มีวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันเสาร์ ที่2 วันนะครับคุณผู้ชม นี่50 บาทนะครับคุณผู้ชมให้คนละลูกนะ ลูกค้าเยอะมากนะครับคุณผู้ชม คนมารอทุเรียนเยอะมากเลยนะ โอ้โหคุณผู้ชมดูดิครับ เต็มรถปิกอัพเลย โอ้โห ย้อนแสง คนเยอะมากครับคุณผู้ชม นี่ถ้าบัตรคิวถ้ารอนี่ ซื้อลูก49นะครับคุณผู้ชม มี2 วันนะครับวันเสาร์ที่29กับวันอาทิตย์ที่30นะครับตลาดหัวถนนบางพลี คนเยอะมากครับคุณผู้ชม49 บาทลูกไม่น้อยนะครับคุณผู้ชม ลูกไม่น้อยนะ <laughs> ลูกละ9 บาทเฮ้ย สีเขียวหรือเปล่าพี่ของพี่สีอะไร
ไม่ใช่หรอกสีฟ้า
สีเขียวหรือสีฟ้าเมื่อกี้ ลูกละ9 บาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ลูกละ9 บาทครับลูกละ9 บาท บัตรสีเขียวนะคุณผู้ชมที่มีบัตรสีเขียว ลูกละ9 บาท ลูกละ9 บาทคนที่มีบัตรสีเขียว โอ้โหสุดยอดเลยโชคดีจังเลย โปรโมชั่นดีมาก สีเขียวของพี่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อ๋อ
สีฟ้า
สีฟ้า คุณผู้ชมมาได้นะครับตลาดหัวถนน ตลาดหัวถนน ตลาดหัวถนนเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการนะครับมีวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมวันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันที่29กับวันที่30นะครับคุณผู้ชม แล้วรอดูว่าลูกละ9 บาทที่กองไหน หรือว่าได้ทุกกอง ตรงนี้49 บาทครับ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมเข้าไปติดตามในเพจได้นะครับ ทุเรียนน้องพีอาร์
มีบัตรสีเขียวบ้างไหมคะ ผมจะเรียกบัตรสีเขียวเข้ามาแล้วนะคะลูกค้า บัตรสีเขียวด้านในมีไหมคะลูกค้า
จังว่าครับบ่รู้กันผมก็บ่รู้
1 ถึง 10ใช่ไหมคะ1 ถึง 10บัตรสีเขียวใครที่อยู่ด้านในมีไหมคะลูกค้า มีนะ อยู่ข้างนอก
ลูกละ9 บาทนี่เลือกกองไหนก็ได้เหรอพี่ ขอกองนี้กองเดียวนะ อ๋อนี่กองนี้กองเดียวนะครับคุณผู้ชม9 บาทนะครับ ปกติก็จะ49นะ9 บาทครับคุณผู้ชมคุ้มมาก อ๋อ ปกติ49ครับคุณผู้ชม จัดโปร100คนแรก9 บาท คนละลูกนะครับ น่าจะมีกี่ภูนี่น่าจะ 2-3 ภูนะ
น้องก่อนนะคะน้องผู้ชายคนละ1ถุงแล้วก็เลือกซื้อได้เลยคนละ1ลูกนะคะลูกค้า เสร็จแล้วเดินตรงไปให้น้องเสื้อดำมัดปากถุงก่อนนะคะ
คือเอาวางไว้
ถุงเสร็จแล้วลูกค้าสามารถเลือกซื้อโลละ139
บัตรสีฟ้าจะเป็นสีที่สอง
โลละ159 บาทได้แต่ถ้าใครไม่ซื้อรายการปกติลูกค้าเดินตรงไปจ่ายตังค์ได้เลยค่ะ9 บาทโอเคนะคะ
โอ้โหคนเยอะมาก
พร้อมค่ะลูกค้าพร้อมไหม
จะไปแล้วครับลูกละ9 บาทครับคุณผู้ชม
1 ถุง 10บัตรสีเขียวจ้า
9 บาทครับคุณผู้ชมลูก9 บาทนะครับ คนละลูกนะ เลือกเอาเลยครับ9 บาท ลูก9 บาทครับ
ที่เลือกไม่ได้ เลือกหยิบใส่ถุงแล้วมัดปากถุงได้เลยนะครับ
9 บาทครับคุณผู้ชม ปกติ49นะครับ ปกติ49นี่9 บาท 9 บาทครับ9 บาท9 บาทครับคุณผู้ชม9 บาทเลือกได้เลย คนเยอะมาก คุ้มมาก9 บาทปกติ49
ลูกเล็กเปลือกไม่หนานะครับพี่
ปกติ49นะครับคุณผู้ชม9 บาท โอ้โหคนเยอะมาก
นี่ครับหยิบใส่ถุงแล้วมัดปากถุงด้วยนะครับแม่ค้าจะได้รู้ครับ
คนละ1 ลูกนะครับ
สุดพิเศษนะคะ นาทีทองค่ะพี่นาทีทองนะลูกละ9 บาทไปเลยจ้ะปกติ
9 บาท
ให้ลูกละ49 บาท
9 บาทครับคุณผู้ชม9 บาท9 บาทครับ9 บาท
เปลือกนะเปลือกมา
9 บาท9 บาทครับ
คนละหนึ่งลูกนะคะลูกค้าคนละหนึ่งลูกนะคะโปรโมชั่นลูกละ9 บาทคนละหนึ่งลูกจ้า
คุ้มมากนะครับคุณผู้ชม9 บาท คุ้มสุดๆตลาดหัวถนน ตลาดหัวถนนเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการครับคุณผู้ชม วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์29 กับ 30 มิถุนายน9 บาทครับคุณผู้ชม9 บาท โอ้โหคนเยอะมาก คนเยอะมากครับ